ค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิธีการเอาเสียงเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลง หรือเสียงที่เราบันทึกเอาไว้ ต้องการเอามาใส่ในโปรเจกต์ของเรา มาใส่ในงานของเรา หรือว่าใส่ในการ์ตูนนะคะ สมมุติว่าเราอัดเสียงเสร็จแล้วเนาะ ก็จะเป็นวิธีการเข้ามาเลย ไปที่ไฟล์ มาที่ Import ตัวนี้นะคะ Import to Layer ลองดู อันนี้ก็เราก็อยู่ในไฟล์เสียงของเราแล้ว สมมุติว่าเปิดเข้ามาปุ๊บ เจอหน้าลักษณะนี้ เราก็หาแล้วว่าเราบันทึกไว้ไหน ชื่อไฟล์เสียงของเรา อันนี้ก็บันทึกคำว่าเสียงนะคะดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะเป็นเห็นแล้วว่าเสียงที่เราบันทึกไว้คือไฟล์ตัวนี้ ก็จำด้วยนะคะว่าบันทึก มันก็จะมีหลาย ไม่จะเป็นไฟล์เสียง ไฟล์ title ไฟล์อะไรต่างๆ ก็จำว่าเราต้องการเอาไฟล์ไหนเข้ามาจำชื่อมันให้ดี ทางนั้นคลิกหนึ่งครั้ง ก็สังเกตด้วยเปิดเข้ามามันก็จะ บางครั้งมันก็จะเป็น JPEG มันก็จะเป็นหาไม่เห็นไฟล์เลย เราก็มาดูสังเกตตัวนี้ง่ายๆ คลิกตัวนี้ก็ได้มั้ง all file ก็คือไฟล์ทั้งหมดแหละ มันค้นหาให้หมด อันนี้ก็คลิกแล้วก็ทำการ Open สังเกตแล้วว่ามันเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วทำไมไม่เห็น ไม่เห็นน้องๆก็สังเกตตัวนี้มาที่ Windows ไม่ว่าจะเป็นต้องการกล่องเครื่องมือตัวไหน ก็มาที่ตรงนี้ ไม่เห็น Property ก็ต้องมา ไม่เห็น Layer ก็มา ไม่ว่าจะเป็นการเขียน Action Script ในขั้นสูงประมาณนี้นะคะ ก็ต้องมาที่ตรงนี้ ตัวนี้อาจพูดง่ายๆอาจจะเป็นกล่องเครื่องมือต่างๆ ในที่นี้เราสนใจที่ Layer เราก็คลิกหนึ่งครั้ง เห็นไหมคะว่ามันเข้ามาละ มันเข้ามา คลิกตรงนี้ แล้วก็ลองเล่นดู เริ่มไปเนี่ยอันนี้ก็คือเสียงที่เราต้องการ หากไม่ต้องการก็หยุดเอาไว้ ก็ไปทำการ insert ไฟล์ import เข้ามาใหม่ ก็ลองมาเล่นดูใหม่ หากไม่ใช่ก็ทำอย่างนั้นเลยค่ะ ถ้าใช่แล้วเราก็โทษนะคะ ลากมาเลย ทำไมไม่มา ง่ายๆ สังเกตเลย คุณไม่สร้างเฟรมให้มันเหมือนกับว่า ฉันไม่มีที่อยู่ ฉันก็มาไม่ได้ประมาณนี้ ก็ลอง insert keyframe ลองไว้ นั่น มันยังไม่มีวัตถุ มันก็จะไม่เป็นปุ่มดำๆก็ไม่ขึ้น เราลองเข้ามาใหม่ เห็นไหมคะ ว่าไฟล์เสียงมันจะมาแล้ว ตามที่เราต้องการ วางหนึ่งครั้ง มาแล้ว สังเกต ตรงนี้มันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่ เห็นไหมมันเป็นขีดๆอยู่ มันก็คือคลื่นเสียงของเรา หลังจากนั้นก็ คลิกตรงเฟรมที่หนึ่งเฟรมเสียงของเราหนึ่งครั้ง ง่ายๆเราเปลี่ยน layer เลย เสียง เสียงหนึ่ง เสียง title ก็ว่าไป ถ้าหากว่าไม่พิมพ์แยกดีๆ คุณสับสนแน่นอนค่ะ เพราะว่ามันเยอะ ตอนที่คุณไปแข่งเกมแล้วมันเยอะมันเยอะมาก หนึ่งครั้ง มาที่คลิกที่เฟรมที่หนึ่งแล้วก็ทำการกด F5 ขยายเฟรม กดไปเลย กดไปเลยจนกว่า คลื่นเสียงจะ ไม่มีกดไปเลย หากคุณไม่กดหรือว่าไม่ขยายเฟรม มันก็จะ เสียงมันก็จะพูดซ้ำๆตามๆกันเข้าไป มันจะพูดซ้ำคุณฟังไม่รู้หรอกว่ามันพูดอะไร เพราะว่า คลื่นเสียงมันทับกัน สังเกตเห็นไหมคะว่านะตรงนี้ทำไมมีเส้นไปต่อล่ะ ก็เพราะว่าเสียงที่เราบันทึกนำเข้ามา มันพูดจบแล้ว พูดง่ายๆมันพูดจบแล้ว หลังจากนั้น ง่ายๆก็คือ คลุมดำแล้วก็ remove frame ให้มันอยู่ระยะที่พอดีพอควร ก็ลอง Ctrl Enter เล่นดู
เริ่มไปเนี่ย
นั่นเห็นไหม เสียงเข้ามาแล้ว เสียงที่เราใช้ test กัน
ค่ะ วันนี้ก็เป็นการ์ตูนที่จะมานำเสนอ
มันก็จะมีอีกอยู่นะ ตั้งค่าเสียงตรงนี้ไหม ตรงไหนที่ มันดึงสัญญาณลง ตรงไหนวะ ไม่ใช่ เอา property เข้ามา คลิกขวา insert keyframe น่าเห็นไหมคะ สังเกตอีก คุณสังเกตดูดีๆที่เรา insert keyframe เข้ามาใหม่ เราต้องการให้มัน stop พูดเสร็จในฉากนี้แค่นี้คุณหยุดนะ ลองดู ไหนลองดูก็ได้ นะให้มันหยุด stop stop มันไว้ จุดเริ่มต้นก็จะเป็น start Insert ตรงนี้มี insert keyframe เข้ามาแล้ว ก็คลิกที่เฟรมนี้ แล้วก็กด start จุดเริ่มต้นคือ start จุดสิ้นสุดก็จะเป็น stop ที่จริงต้องเพิ่มมาเฟรมเดียว insert keyframe เฟรมเดียว แต่ว่าเราเพิ่มเกินก็จะเป็น stop นี่ค่ะ มันก็จะ start เล่น stop ก็หยุดหยุดแค่นี้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดถึงเวลาการแข่งขันจริงก็อัดครั้งเดียวเลย ก็ง่ายดี แล้วก็อัดครั้งเดียวเราก็เอาเสียงเข้ามาก่อนก็ได้ หลังจากนั้นก็วาดฉากตามเสียงที่เราพูดเลย มันก็ง่ายไปอีกแบบนะ สมมุติว่าพูดไปถึงทุ่งนาเราก็วาดทุ่งนา พูดไปมันขี่รถเราก็วาดมันขี่รถ แค่นั้นก็ได้ แต่ว่าขั้นแรกก็อยากให้มี title นิดนึง เสียงที่เราจะใช้พูดบรรยายจริงๆ มันอาจจะไม่อยู่ในเฟรมที่1แล้ว มันอาจจะอยู่ในเฟรมที่ 80 เลยก็ได้ เพราะว่า title ที่เรานำเข้ามาเสียง title มันก็มีระยะในมันก็จะอยู่ในช่วงแรกเสียง title เสียงบรรยายมันก็ต้องอยู่หลัง title อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าทั้งเสียงบรรยายเสียง title มันไม่ได้ ฟังไม่รู้เรื่อง อันนี้อาจจะเป็นเสียงบรรยาย เสียงบรรยาย เสียงบรรยาย คุณก็ต้องเพิ่มมี title อยู่แล้ว ก่อนที่คุณจะนำเสนอก็ต้องมีเสียง เสียง title อาจจะถึงนี้เราก็ลองดูนั่นเห็นไหม คือระยะในช่วงนี้ มันก็จะเป็นระยะที่เราให้เสียง title เล่นก่อน ระยะที่ 80 ขึ้นไป เสียง title จะหยุด หยุดแล้วก็มันจะเป็นเสียงบรรยาย เวลาเอาเสียง title เข้ามาก็จะกำหนดจุดสตาร์ทเหมือนเดิม จุด stop stop title หยุดนะ บรรยายจะเล่นต่อประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับเสียงการใส่เสียงของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ